ปลาดองเกลือ อาหารเช้าได้นี่
But you know
With olive นี่ค่ะ I want to try because I see they they um อือเหมือนงูเลย look like snake
Salty. No.
อืมอืมอืม
Salty.
Very sour.
Mm.
ปลาดองเกลือ เข้ม เปรี้ยว แล้วก็เหมือนเนื้อปลาแดกที่เขาเอามักๆอะค่ะ ปลาดองเกลือที่ที่ไม่ใช่จีจีปนไข่แล้วกินน่ะนะจะกินอีกไหม ปลาดองเกลือ อาหารเช้าได้นี่
But you know
With olive นี่ค่ะ I want to try because I see they they um อือเหมือนงูเลย look like snake
Salty. No.
อืมอืมอืม
Salty.
Very sour.
Mm.
ปลาดองเกลือ เข้ม เปรี้ยว แล้วก็เหมือนเนื้อปลาแดกที่เขาเอามักๆอะค่ะ ปลาดองเกลือที่ที่ไม่ใช่จีจีปนไข่แล้วกินน่ะนะจะกินอีกไหม